เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฟังนะ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฟังนะ นกคะ เดินไปฟังไป เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฟังนะ สิงโต
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงคะ วันนี้เจอกับคุณครูแป๊กกี้นะคะ คุณครูแป๊กกี้มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆในวันนี้อีกครั้งนะคะ จากกับหน่วยเสียงดังเสียงเบานะคะ จากการทดลองโดยใช้ผ้านะคะ ดูดซับเสียง ผ้าดูดซับเสียงได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ การจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ดูในบริเวณบ้านของเรานะคะ เด็กๆคะ เอาละค่ะ นักเรียนไปดูค่ะว่าที่บ้านของเรานะคะ ลองไปคาดคะเนดู อ่า เอ๊ะ ไปดูนะคะว่า อ่า อะไรบ้าง นักเรียนที่คิดว่า อ่า มีเสียง อ่ะ มีเสียง จะดัง จะเบา เป็นยังไงนะคะลองไปหาดูก่อนนะคะแต่คุณครูหามาให้แล้วนี่ของคุณครูนะคะคุณครูก็หาขวดมานี่นะคะขวดน่าจะมีนะคะอ่ามีเศษกระดาษนะคะมีอ่าเศษกระดาษไหมคะอ่ากระดาษนำมาทำเป็นลำโพงค่ะลูกเนี่ยม้วนๆให้มันเป็นลำโพงแบบนี้ค่ะเด็กๆดูนะคะอ่าเนี่ยเป็นลำโพงนะคะและดูอีกทีนึงอันนี้คุณครูหาได้อ่านี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอ่าลูกเซ็กนะคะคือเครื่องดนตรีนะคะที่เด็กๆเล่นกันนะคะอันนี้เลยนะคะอ่ะแล้วอะไรอีกหาได้นะคะดูว่ามีอะไรอีกบ้างอ่ะคุณครูเอากระป๋องมาใส่เอาลูกปัดมาใส่ในกระป๋องทำให้เรามีเสียงถูกไหมคะอ่ะคราวนี้เรามาทดลองดูสิคะว่าเสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ถ้าคุณครูอย่างนี้เด็กได้ยินเสียงเป็นไงคะดังใช่ไหมคะโอ้โหเสียงดังมากเลยนะคะอ้าวนี่คุณครูนะคุณครูจะทำอย่างนี้เสียงดังไหมคะเสียงดังอ่ะอย่างนี้นะคะอ่าเสียงเป็นลำโพงเลยเด็กๆดูเห็นไหมคะนี่อ่าเป็นเปาบุญจิ้นเลยค่ะเด็กๆนะคะอ่านี่ถ้าอันใหญ่เสียงมันจะเป็นยังไงถ้าอันเล็กเสียงเป็นยังไงคะอ้าวลองเปรียบเทียบดูสิอ่ะนักเรียนลองเปรียบเทียบดูสิคะเป็นยังไงอ้าวแต่คุณครูให้นักเรียนสังเกตดูอีกทีนึงถ้าคุณครูเอาผ้ามาโอ้มาลึกกึ๋ยมาลึกกึ๋ยแล้วสั่นกับเมื่อกี้เสียงมันเป็นยังไงกันคะเด็กๆเสียงเป็นยังไงคะเสียงมันเป็นยังไงอ้าวอ่าเก่งมากค่ะที่เราไม่ได้ใช้ผ้าปิดไว้เป็นยังไงคะอ่าเสียงมันจะเบาค่ะลูกแต่ถ้าอย่างนี้โดยไม่ใช้ผ้ามาปิดนะคะมันก็จะเสียงเป็นไงคะดังเก่งมากอ่ะลองครูลองทดลองในการใช้ขวดดูนะคะเนี่ยหาที่บ้านนักเรียนได้เลยแล้วนำมาเคาะเป็นเสียงดนตรีแตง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 ตึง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 เออเห็นไหมคะแต่ถ้าคุณครูใช้มายากลปิดโอมเพียงอ่าโอมเพียงค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะโอมเพียงหายไปแล้วขวดหายไปแล้วค่ะเคาะดู เป็นไงคะเมื่อกี้ เสียงเป็นยังไงลงคะ เสียงเบาลงค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ อ้าว นักเรียนก็ลองดูที่ที่บ้านนะคะ ลองหาสิ่งของที่นักเรียนคิดว่านะคะ คาดคะเนดูว่าอันนี้น่าจะดังนะ อันนี้ถ้าเราเอาผ้ามาปิดแล้ว เสียงมันเป็นยังไง อ่า ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่ามันเสียงมันจะเป็นอย่างไร เอาละค่ะ ลองมาแล้วอย่าลืมทำส่งมาให้คุณครูในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ จากรอบที่แล้วอันนี้งานที่คุณครูมอบหมายให้เด็กๆทำนะคะ ในใบงานนะคะ หน้าเป็นหน้านี้นะคะ เด็กๆทำสองหน้านะคะ อันนี้ให้เด็กๆจับคู่ภาพสัญญาณนะคะ ดูว่าอันไหนเป็นสัญญาณแบบไหนนะคะ ตรงกับภาพให้ตรงกับภาพนะคะ อย่างนี้หน้านี้อีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็คือให้เด็กๆกากบาทภาพเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นพร้อมกับระบายสีนะคะ อันนี้ดูอันไหนที่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ดูทำสองหน้านะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เอาละค่ะ รอบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย